เคยตรงไหนยังไม่เคย
ใครเคยแล้วยกมือ โอ้โห ยังไม่เคยกันหมดเลยนะฮะ
ยังไม่เคยเลยนะ ใช่เหรอเคยแล้วเหรอ รู้สึกว่าพี่ชาร์ปนี่ไม่ได้มานี่นานแล้วนะ
อืมผมยังไม่เคยมาเลย
ไม่ได้มานานแล้วนะครับอ่ะขอเชิญทางแถบด้านดังดังด้านนู้นเลยนะครับ ขยับเข้ามาเร็วขยับเข้ามา
เสื้อว่าใครว่าใครเป็นน้อนหรือไม่ถึงเสื้อ
อ่ะ
เด็กๆอยากชมหรือยังครับ อ่าถ้าอยากแล้วขอเสียงปรบมือดังๆเลย เรื่อยๆ
ก้าวเดินไปช้าๆหมุนตัวมาทันใด ตบมือตบมือไป กระโดดให้ไวไวอีกที โซโดโซโดเร โซโดเร โดทีโด ก้าวเดินไปช้าๆหมุนตัวมาทันใด ตบมือตบมือไป กระโดดให้ไวไวอีกที
โหพี่หนอนเนี่ยมากันกี่ตัวเอ่ย เอะสี่ตัวเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะ โอ้โห เอะวันนี้นะ พี่หนอนทั้งสี่ตัวเนี่ยจะมาออกกำลังกายให้เด็กๆดูแต่ And down up and down up and down กระดึบกระดึบกระดึบว้าวกระดึบกระดึบกระดึบว้าวกระดึบกระดึบกระดึบหมุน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 เฮ้ยหมุนหมุนหมุนเว้ย
ไป ไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกิน แล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอ กระดึบไป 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 กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
ตันตันตันทอนตันตันตันทอน
ว้า สวัสดีจ้าเด็กๆ พี่หนอนเพิ่งออกมาจากไข่รู้สึกหิวจังเลยเด็กๆมีอะไรให้พี่หนอนกินบ้างเอ่ย ว้า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ แครอทสีอะไรเอ่ย กินสีอะไรนะ สีส้มกินแล้วมีประโยชน์หรือเปล่า ว้าพี่หนอนก็ชอบกินของมีประโยชน์เหมือนกันถ้าอย่างนั้นต้องขอพี่หนอนกินก่อนละ อืมอร่อยจังเลยเอ๊ะแล้วนี่อะไรอีกล่ะ มะเขือยาวเป็นผักหรือเป็นผลไม้เอ่ย เป็นอะไรนะ เป็นผักกินผักทำให้ร่างกายทำไมนะ แข็งแรงว้าพี่หนอนก็อยากแข็งแรงเหมือนกันถ้าอย่างนั้นต้องขอพี่หนอนกินก่อนละ เอ๊ะ แล้วนี่อะไรล่ะ มะม่วงทำไมเป็นสีเหลืองๆล่ะ สุกแล้วว้าต้องอร่อยแน่ๆเลยถ้าอย่างนั้นต้องขอพี่หนอนกินก่อนละ โอ้ น่ากินจังเลยขอพี่หนอนกินดูก่อนนะ
กับกิน วันและคืนเวียน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนอ ดักแด้ก็เปลี่ยนแปลง
เด็กๆจ๋า เด็กๆช่วยนับหนึ่งถึงสิบปลุกพี่ดักแด้ดังๆหน่อยสิ พี่ดักแด้จ๋าตื่นได้แล้วจ้า
กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานา ไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าสวยจังเลย
ฮ่าเป็นยังไงล่ะพี่ผีเสื้อสวยหรือเปล่า เวลาเด็กๆเจอพี่ผีเสื้อเด็กๆอย่าทำร้ายนะ เดี๋ยวพี่ผีเสื้อนะจะช่วยผสมเกสรดอกไม้แล้วก็ผลไม้เด็กๆจะได้มีดอกไม้สวยๆแล้วก็มีผลไม้ไว้ทานกันนะ วันนี้พี่ผีเสื้อต้องขอลาเด็กๆไปก่อนละสวัสดีค่ะ
ละครหุ่นเป็นยังไงครับ ชอบไหมครับ สนุกไหม นะถ้ามาแสดงอีกชอบไหมมาดูไหม